สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปแบบนี้กันค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรใสเบอร์สอง ความยาวเส้นละ สามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะพับปลายด้านหนึ่งลงมาลักษณะนี้ จากปลายริบบิ้นจนถึงรอยพับตรงนี้ยาว สิบสาม เซนติเมตร จากนั้นเราก็มาเริ่มขั้นตอนฐานสี่กันเลยค่ะ จับริบบิ้นเส้นแรกมานะคะ โดยที่ให้ เส้นสั้นมันอยู่ด้านบนสุดค่ะแบบนี้ จากนั้นเราก็เอาเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ จับตรงรอยพับค่ะ แล้วก็เอาสอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งจากทางด้านซ้ายมือ แบบนี้ จากนั้นกางช่องที่สี่ออกจับเอาเส้นที่สามลอดผ่านช่องของมันออกมานะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อยแบบนี้ ต่อมาเอาเหรียญค่ะ ใส่เข้าไป แบบนี้ จากนั้นเราก็พับเก็บเหรียญโดยที่เอาริบบิ้นเส้นสั้นที่ชี้ไปข้างหน้าเราพับเข้าหาเรา แล้วก็เส้นที่ชี้ไปทางขวาพับไปซ้าย เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราพับไปด้านหน้าเรา เส้นที่ชี้ไปทางด้านซ้ายจับปลายริบบิ้นเอาสอดเข้าที่ช่องตรงนี้เลยนะคะ ดึงให้กระชับก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เราก็จะพับเก็บริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ก็เริ่มจากเส้นที่ชี้ไปข้างหน้าเราเลย ก็พับสอดเข้าที่ช่องตรงนี้ค่ะ จากนั้นหมุนชิ้นงาน แล้วก็พับเก็บเส้นสั้นเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ก็เริ่มทำกลีบดอกแรกนะคะ จับเส้นที่ชี้ไปข้างหน้าเรา จับโค้งมาทางด้านขวาค่ะ แล้วก็เอาปลายริบบิ้นโค้งลงข้างล่าง ปลายริบบิ้นก็เอาสอดเข้าไปที่ช่องทางด้านขวาตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้กลีบดอกแบบนี้นะคะ เราก็ทำให้ครบทั้งสี่เส้นเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย ต่อมาเราก็จะมาเริ่มทำเกสรนะคะ เริ่มจากเส้นที่ชี้ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ เราก็จับมันมาทางด้านขวามือก่อนนะคะ จับมา จากนั้นก็ ม้วนริบบิ้นค่ะ ไปทางด้าน ซ้ายมือนะคะ แบบนี้ แล้วก็ โค้งวนกลับมาทางด้านขวานะคะ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วใช้นิ้วชี้กดไว้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ เราก็ ม้วนริบบิ้นไปข้างหลังค่ะ หนึ่งรอบแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นปลายริบบิ้นเราก็จะเอาสอดเข้าไปที่ช่องตรงนี้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะทะลุออกตรงนี้ เราก็ค่อยๆดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ทำให้ครบทุกเส้นค่ะ เราก็หมุนชิ้นงานให้ริบบิ้นมันเป็นลักษณะเดิมเหมือนเมื่อกี้นะคะ จากนั้น เราก็ม้วนริบบิ้นค่ะ ไปทางด้านหน้าเรานะคะ แบบนี้ แล้วก็โค้งมาทางด้านขวานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้กดไว้ ส่วนด้านปลายริบบิ้นนะคะ ก็ม้วนริบบิ้นเข้าหาตัวของมันนะคะ หนึ่งรอบแบบนี้ จากนั้นเอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปที่ใต้ช่องนี้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เราก็ทำอีกสองเส้นนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จัดริบบิ้นให้มันสวยงามค่ะ ก็น่าจะได้แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นพลิกกลับมาด้านหลัง เราก็จะมาสอดเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ก็เอาเส้นยาวนะคะที่ชี้ไปทางด้านขวามือค่ะ จับดึงไปข้างหน้าแล้วก็โค้งริบบิ้นลงข้างล่าง แล้วก็สอดเข้าที่ช่องข้างล่างตรงนี้เลยค่ะ ดึงให้กระชับก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาปลายริบบิ้นที่ยาวเกินมาเราก็จะตัดตกแต่งนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาติดดอกไม้นะคะ ใส่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ เราก็จะยิงกาวลงไปค่ะ จากนั้นเราก็เอาดอกไม้นะคะ ติดลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เหรียญโปรยทานน่ารักน่ารักไปอีกแบบค่ะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ